นะครับขับรถเบียดกันเอากลายเป็นพยายามฆ่าแล้ว นะเอ่อลุงต่างจังหวัดขับรถกระบะมาโดนลูก นักการเมืองธัญบุรีลูกน้องเอ่อลูกเสียเบี้ยวชนเอากลายพยายามฆ่า และตอนนี้มีใครมีข้อหาพยายามฆ่าไม่มีหรอกครับแม่ก็ปั่นกระสงกระแสอะไรไป ทำเป็นคอนเทนต์รับบริจาคกันร่ำรวยเลย นะยอดวิวยอดไลค์ไล่กันเต็มที่เลยนำเสนอข่าวสองอาทิตย์แม่งยังไม่จบเลยเพราะอะไร ยอดดี engage ดี ทุกคนก็ได้รับ ประโยชน์ได้รับยอดวิวยอดไลค์อะไรต่างๆร่ำรวยกันโทรทัศน์ก็เรตติ้งดี influ แม่งก็ดังไปดังไป เอฟ ซี ก็เยอะอะไรนะทั้งๆที่แม่งเรื่องราวมีรถเฉี่ยวกัน นะครับไอ้รถอ่าปิกอัพก็ไปล้ำเลนไอ้ บี เอ็ม ก็เลยโมโหโมโหก็เลยตามไล่ไปใช้พละการเอารถไปตบเขาอ้าวกลายเป็นฮีโร่ฮีโร่อีกคนนึงกลายเป็นโจรพิพากษากัน เอ่อเต็มโซเชียลนะพยายามฆ่าพยายามอะไรต่างๆสุดท้ายมีสักข้อหาไหม ไม่มีอะไรเลยเรื่องแม่ก็เงียบไปกลายเป็นคอนเทนต์รับบริจาคกันไป นะนะครับเงินทองเข้ามากัน นะเอ่ออะไรต่ออะไรต่างๆกันไปกันใหญ่โตนะครับบ้านเมืองเราเวลาดูข่าวข่าวเราก็ก็ ดูแล้วก็คิดพี่เดเนี่ยก็จะให้ความรู้นะครับจริงๆเรื่องราวเนี่ยมันไม่มีหาเลยเลยคนขับรถ ลุงแกมาจากต่างจังหวัดแกไม่รู้แกก็ขับรถเปลี่ยนช่องทางกระทันหัน นะครับไอ้ส่วนไอ้ บี เอ็ม แม่ก็มายังพายุ เบรกเบิกไม่ทันก็เลยโกรธอาหามึงมาตัดหน้ากูได้ยังไงเปลี่ยนช่องทางนะครับหลังจากนั้นก็ตามให้จอดไม่จอดก็เลยโกรธโกรธก็เลยว่ากูก็กลางอยู่แล้วก็ขับรถตบเข้าไปแล้วก็บาดเจ็บเรื่องราวมีแค่นี้ แม่ก็ปั่นเรื่องกันกลายเป็นโอ้โหเรื่องการเมืองกลายเป็นทักษิณธรรมนงมนัสอะไรโอ้ยนะมีกองทุนธรรมนัสกองทุนบิ๊กแจ๊สเอามากันใหญ่แล้วครับการวงการเมือง นะอืม นะครับจะขอโทษก็ไม่ได้อะไรต่างๆนะเออนะต้องมีลีลามีอะไรต่างความจริงไม่มีหาอะไรเลยนี่คือเรื่องราวเวลาเราติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยตกเป็นเหยื่อของโซเชียล